สวัสดีครับผม จ่าเสงี่ยมสถาพรนะครับ เคยรับราชการอยู่ที่กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด ค่ายพ่อขุนบางกังหาว ตำบลหมุมเต้าอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ได้เมื่อได้เกษียณอายุราชการลงมาแล้ว ก็มา ประกอบอาชีพ ส่วนตัวอยู่ที่ ตำบลหนองไผ่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ซึ่งในระยะช่วงที่ผม ก่อนจะเข้ามารับราชการนะครับ ผมก็ทำงาน รับจ้างทั่วไป แล้วมีเพื่อนๆมาชวน นะครับว่า เฮ้ยไปสอบทหารเถอะ ทหารเป็นอาชีพที่มีเกียรติ นะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ นะผมก็เลยไปสอบ เข้าเป็นนักเรียนสิบ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ สอบ ผ่านเข้าเป็นนักเรียนสิบหรือเข้าไปเรียนที่สม ศูนย์การทหารม้าครับ ช่วงนั้นช่วงปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รุ่นหนึ่งทับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ เหล่าทหารม้า เมื่อรับราชการแล้ว ผมปฏิบัติหน้าที่ ตามตำแหน่งที่ผู้กำกับการได้รับมอบให้ นะ ผมภูมิใจ และดีใจเป็นอย่างยิ่ง นะ เมื่อได้สวมใส่เครื่องแบบ ของ ชายชาติทหาร นะที่เพื่อรับใช้ชาติ นะเราจะได้ เป็นผู้หนึ่ง ที่ชื่อว่าได้ปกป้องบ้านเมือง ในเมื่อมีเหตุการณ์เกิดศึกสงครามเกิดขึ้น เราเป็นผู้หนึ่ง จะต้องเข้าร่วมรบนั้นด้วย นะที่ความ นี่คือความภาคภูมิใจของผมครับที่ ครั้งหนึ่งลูกผู้ชาย นะ เป็นมาแล้วไม่เสียชาติเกิด นะเป็นผู้ชายเต็มตัว ในการรับใช้ชาติ ในครั้งนี้ นะครับผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ นะขอให้ น้องๆได้จดจำนะครับ ว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ทำด้วย ความจริงใจ นะเสียสละอดทน นะครับ และความสำเร็จก็จะ เข้าสู่ตัวน้องๆเองตามที่น้องๆปรารถนาครับ ขอบพระคุณนะครับ